อเล็กซานเดอร์พักอยู่ที่ซูซานานหลายเดือนเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเรื้อรังจากแผลที่ได้รับในสงครามในระหว่างประทับอยู่ที่ซูซานี้พระองค์ก็ได้มีแผนที่จะให้เผ่าพันธุ์ของชาวกรีกได้ซึมซาบลงบนแผ่นดินเปอร์เซียเพื่อให้มีการหลอมรวมเผ่าพันธุ์ทั้งสองนี้เข้าด้วยกันอันที่จริงแล้วพระองค์ก็ทำเช่นนี้ในทุกแห่งตลอดเส้นทางที่กองทัพกรีกได้เดินทางไปถึงโดยจัดหาเจ้าสาวพื้นถิ่นตกแต่งให้แก่แม่ทัพนายกองและคนใกล้ชิดต่างๆตัวอย่างเช่นในคราวที่ปราบกบฏสปิตาเมเนสลงได้พระองค์ก็ได้จัดพิธีวิวาห์ระหว่างบุตรสาวของสปิตาเมเนสกับแม่ทัพคนสำคัญคนหนึ่งคือเซลิวกัสและยังมอบหมายเขตอำนาจการปกครองเมืองที่ยึดได้ให้เป็นบำเหน็จรางวัลแก่เหล่าแม่ทัพและคนที่ไว้วางใจให้เป็นผู้ดูแลเมืองเหล่านั้นอีกด้วยหรือหากเมืองใดที่พระองค์มอบให้กษัตริย์หรือผู้ปกครองเดิมปกครองต่อไปพระองค์ก็จะให้แม่ทัพเชื้อสายกรีกสมรสกับเจ้าหญิงหรือธิดาของผู้ปกครองท้องถิ่นเหล่านั้นเพื่อเป็นการหลอมรวมเผ่าพันธุ์ไปตลอดเส้นทางที่พระองค์ยึดครองได้ วิธีการเช่นนี้ก็เพื่อใช้เป็นหลักประกันทางการเมืองด้วยว่าจะไม่มีการกีดกันหรือต่อต้านชาวกรีกจากคนท้องถิ่นอีกเมื่อลูกหลานที่เกิดในรุ่นใหม่มีสายเลือดผสมโปรยลงไปบนผืนแผ่นดินอยู่ทั่วไปและในอีกทางหนึ่งก็ยังสามารถใช้เป็นบันทึกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้อีกด้วยว่าครั้งหนึ่งกองทัพชาวกรีกได้เดินทางมาจนถึงและยึดครองดินแดนเหล่านั้นเอาไว้ได้นี่เป็นสาเหตุที่แม้กาลเวลาจะผ่านมานานนับพันปีในทุกวันนี้เราก็ยังคงเห็นร่องรอยของชาวกรีกแทรกซึมอยู่เกือบจะทั่วไปตลอดเส้นทางที่กองทัพของอเล็กซานเดอร์เดินทางไปจากทิศตะวันตกถึงทิศตะวันออกมีทั้งชนเชื้อสายกรีกรวมถึงศิลปะและวัฒนธรรมของชาวกรีกมากมายถูกฝังกลมกลืนอยู่กับวัฒนธรรมของคนพื้นถิ่นสืบมาจนถึงทุกวันนี้ ที่ซูซาอเล็กซานเดอร์ได้จัดให้มีพิธีสมรสหมู่ระหว่างแม่ทัพและนายทหารรวมถึงทหารระดับล่างๆในกองทัพด้วยที่เป็นชาวกรีกกับหญิงท้องถิ่นทั้งที่มีเชื้อสายเปอร์เซียหรือแม้จะมีเชื้อสายอื่นๆก็ตามโดยพระองค์รับเป็นเจ้าภาพจัดพิธีสมรสให้อย่างยิ่งใหญ่ซึ่งในพิธีสมรสหมู่ครั้งนี้เฮฟิเชียนพระสหายคนสนิทและคนรับใช้ใกล้ชิดของพระองค์ก็ยังร่วมในพิธีวิวาห์ที่พระองค์เป็นคนคัดเลือกเจ้าสาวชาวเปอร์เซียให้ด้วยเฮฟิเชียนเสียชีวิตในปีเดียวกันนั้นคือปี สามร้อยยี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาลเนื่องจากล้มป่วยลงระหว่างทางที่จะเดินทางกลับไปยังกรุงบาบิโลน สำหรับพระองค์นั้นก็มีพระสนมด้วยเช่นกันนอกจากพระองค์จะมีพระนางรอกซาน่าซึ่งเป็นพระชายาอย่างถูกต้องตามประเพณีแล้วก็ตามในบันทึกประวัติศาสตร์ยังได้กล่าวถึงสนมที่เป็นหญิงชาวเปอร์เซียเอาไว้อีกด้วยว่ามีนามว่าบาซินเป็นธิดาของขุนนางเปอร์เซียที่พระองค์รับไว้เป็นสนมตั้งแต่ครั้งที่บุกพิชิตเอเชียไมเนอร์ได้ซึ่งพระองค์ก็ถือโอกาสจัดพิธีอภิเษกกับบาซินในพิธีวิวาห์หมู่ที่ซูซาครั้งนี้ด้วยจึงถือเป็นการอภิเษกครั้งที่สองของพระองค์ หลังจากพักอยู่ที่ซูซาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว อเล็กซานเดอร์ก็ต้องการที่จะกลับไปยังกรุงบาบิโลน เพื่อเตรียมการกลับสู่แผ่นดินกรีกอีกครั้ง แต่การกลับบาบิโลนในครั้งนั้น กลับกลายเป็นการเดินทางสู่จุดมุ่งหมายสุดท้ายในชีวิตของพระองค์ เพราะเมื่อเดินทางถึงบาบิโลนแล้ว พระองค์ก็ล้มป่วยลง และต่อมาไม่นานก็สิ้นพระชนม์ลง ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สามร้อยยี่สิบสาม ก่อนคริสตกาล รวมพระชนม์ทั้งสิ้น สามสิบสาม พรรษาแต่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าสาเหตุแห่งการสิ้นพระชนม์ของพระองค์นั้น น่าจะมาจากการถูกลอบวางยาพิษมากกว่า เมื่อดูจากสภาพแวดล้อมของเหตุการณ์แล้ว ตามประวัติศาสตร์ทั่วไปกล่าวว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ลงหลังจากดื่มไวน์เข้าไปอย่างหนัก ทั้งที่พระองค์ก็ยังป่วยหนักอยู่ จึงทำให้สิ้นพระชนม์ลง ซึ่งสงสัยกันว่าในไวน์ที่พระองค์ดื่มนั้นอาจถูกเจือยาพิษเอาไว้ แต่ก็ไม่สามารถทราบได้ว่าผู้ใดเป็นผู้วางยาพระองค์ และไม่ชัดเจนนักว่าจะด้วยสาเหตุอันใด แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นแม่ทัพนายกองผู้ใกล้ชิดพระองค์คนใดคนหนึ่งที่เป็นผู้วางยา โดยที่สาเหตุก็มีการสันนิษฐานกันไปต่างๆนานา มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากว่าอาจเป็นเพราะคนบางกลุ่มหวาดเกรงว่าพระองค์จะคิดนำทัพออกทำสงครามอีก เนื่องจากส่วนใหญ่ระอาต่อสงครามเต็มที ซึ่งจะทำให้เกิดความยากลำบากขึ้นแก่พวกเขาอีก แทนที่จะได้เสพสุขอยู่บนกองทรัพย์สมบัติและอำนาจที่ยึดครองมาได้ ซึ่งก่อนที่อเล็กซานเดอร์จะสิ้นพระชนม์นั้น พระองค์ได้เรียกเหล่าแม่ทัพให้มาร่วมประชุมวางแผนเพื่อการทำศึกครั้งใหม่ โดยในครั้งนี้พระองค์ต้องการที่จะบุกไปพิชิตเขตแดนอาหรับหรืออาระเบียทั้งหมด สิ่งนี้อาจสร้างความหวาดเกรงให้แก่เหล่าแม่ทัพนายกองต่างๆ ที่จะต้องกลำศึกที่ไม่สิ้นสุดต่อไป ซึ่งแม่ทัพหรือนายทหารบางคนนั้นก็มีอายุมากแล้ว การออกทำศึกต่อไปอาจหมายถึงการเอาชีวิตไปทิ้งในต่างแดน แทนที่จะได้กลับบ้านก็เป็นได้และยังอีกสาเหตุหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้มาก ก็คือการแย่งชิงอำนาจกันเองในหมู่แม่ทัพคนสำคัญ ที่ต่างแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน หรือแม้แต่เรื่องหึงหวงก็สามารถนำมาสู่การลอบปลงพระชนม์ก็เป็นไปได้ทั้งสิ้น แต่ก็ยังมีนักประวัติศาสตร์อีกมากเช่นกัน ที่เชื่อว่าสาเหตุการสิ้นพระชนม์ของพระองค์นั้นไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยนัก พระองค์น่าจะเจ็บป่วยจริง จากการเดินทางอันทุรกันดารและการกลำศึกมาอย่างยาวนาน ก็สามารถทำให้พระองค์เจ็บป่วยได้โรคร้ายเรื้อรังได้ ซึ่งโรคที่พระองค์น่าจะเป็นได้ก็คือมาลาเรียและไทฟอยด์ที่ในสมัยนั้นสามารถทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ หรือยิ่งเมื่อพระองค์ได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้ง บาดแผลก็อาจติดเชื้อเรื้อรังทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งนักวิชาการในยุคปัจจุบันยังได้ให้ความเห็นต่ออาการเจ็บป่วยเรื้อรังที่พระองค์ได้รับนี้ด้วยว่าเป็นไปได้ว่าพระองค์อาจมีการใช้สมุนไพรตัวหนึ่งคือเฮลเลบอร์ซึ่งเป็นไม้ดอกชนิดหนึ่งใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยเรื้อรัง ซึ่งไม้ดอกชนิดนี้เป็นไม้ที่มีพิษแต่ก็มีสรรพคุณในการเยียวยาอาการบาดเจ็บได้ด้วยเช่นกันแต่ถ้าหากใช้มากจนเกินขนาดพิษของมันก็อาจทำอันตรายแก่ร่างกายจนถึงตายได้เช่นกัน ซึ่งนั่นก็อาจเป็นสาเหตุในการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ได้เช่นกัน แต่เรื่องทั้งหมดนี้ก็ยังคงเป็นปริศนามากว่า สองพัน ปีแล้ว ที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างชัดเจนนักตราบจนถึงทุกวันนี้